สบายดีพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาวสีนูอินดี้คือเก่าอีกแล้วพี่น้อง <coughs> กินซอยจุ๊กินซอยจุ๊มื้อนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เสียงนกหัวจุกฮ้อง กินข้าวอยู่หน้าห้องคือเก่า กินสองสามคนกับบ่าวลาวคือเก่า
สวัสดีพี่น้อง
นี่นานๆทีได้กิน เข้างานกลางคืนพี่น้อง มา เอา ลองเบิ่งฮะ เอาเลย เอา ขอโทษขออภัยเสียงนกเด้อพี่น้องเนาะ ตับสดเลยบ่ ผัก บุญบ้านมื้อนี้พี่น้อง บุญบ้านแก่ บุญบ้านแก่เมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก เมืองปากเซพี่น้อง บุญบ้านได้มื้อนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปกินเด้อ นี่พี่น้อง ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ เสียงนกกะฮ้องเด้พี่น้อง นกหัวจกหัวจุก อันนี้ไข่ มานำพี่น้องเนาะ ผักกินกับ อุ้ย ลืมแนะนำผักพี่น้องเอ้ย มีดอกข่านำเนาะ แล้วก็ผักสะระแหน่พี่น้อง ผักสลัด ผักชีใบเดือย ต้นหอมพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำปลีนี่พี่น้อง กะหล่ำปลี น้ำจิ้มนี่แซ่บพี่น้อง คนให้เบิ่ง คุ้นๆ พี่น้อง เฮ็ดเอง นะ นี่พี่น้อง ตับสดๆ บ่เห็นหน้าเห็นตาคือเก่าเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มขมคัก ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อยากผ่านนะเดี๋ยวนี้ มันคือบ่ผ่านจักเทื่อ แต่คนก็ติดตามเรื่อยอยู่เด้ อันนี้มี 30 กีบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 30 กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้ว คันแทนาบ่หลายดอกพี่น้อง ซื้อมา 200 มันโลหนึ่ง 270 ซื้อมา 200 เนาะ ตับสดๆ ลวกจิ้มนำพี่น้อง ลวกจิ้มนำ
ผักหอมมัน
หน้าห้องคือเก่าพี่น้อง เอ้า บ่เห็นหน้าเห็นตาดอกพี่น้องเอ้ย หน้าสิวเต็มหลาย สิวขึ้น แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ บ่หลายพี่น้อง กิน ลองตัวดิบพี่น้อง บุญบ้านก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินพี่น้อง โอ้ย ใส่ปากไวโพด ถ่ายนำก็บ่ทัน นี่ผู้หนึ่งพี่น้อง เก่าผู้เดิมพี่น้อง กินนำกันคือเก่าแหละพี่น้อง
ลงซ่องยูทูบเบิ่งแต่ว่า
อยู่ก็นอน เมื่อวานบ่ได้นอน กล้องถือไปถือมาอะไรพี่น้อง เจ้า หาจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีคลิปลง ห่อตับ เอาขึ้นมาเถิงเลย เอาขึ้นมา โอ้ย ตักมาฮะ พี่น้อง อัน บ่าวลามได้กินเบียร์
พี่น้อง ตับ
ซดได้บ่ จะว่าเอาเข้าปากไวหลายพี่น้อง ถ่ายบ่ทัน
เนาะ เย็น
เอาเองพี่น้อง กินบักพริกให้เบิ่งแหน่นะ กินบักพริกให้เบิ่งแหน่ กินบักเผ็ดให้เบิ่งแหน่จักบาด เร็ว อยู่บ้านก็กิน อยู่พี้เฮาก็กินคือกันเนาะ โอ้ เสียงนกก็ฮ้องดังแท้พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในคลิปนี่เสียงบ่ให้เว้าเลยนะ ลองตับเบิ่งพี่น้อง ต้องยุบเด้อพี่น้องยุบแจ่วยุบผักหอมต้นหอมใช่ไหมพี่น้อง
ไม่มีหลวก เอาเหลือร้ายแล้วไหม เต่า
เขา โทรมาบอกเลยบ่
อืม
มันจะวัน
อืม
เอาแวะแล้วมาร้านอาหารโรงงานเลยนะ มาร้านมากินผักดี ผักอันนี้มันหอมเนาะ แหมมาแล้วผู้หนึ่งพี่น้อง
แล้วถามท่านโทรมา ตื่นแต่ตี 5 ครึ่ง พอตื่นแต่ตี 4ได้เข้าให้บอกก่อน
พ่อแม่แบบ
อืม ยังมาหอเนาะ
ข้าวนี่ก็ยังไม่กี่ยินพี่น้อง
แต่เป็นพาไปหาหมอ
เจ้าเนี่ย มันไม่อยากไป
ย่านหมอ
เป็นหยันหมอ
บ่หนีตัว
เดี๋ยวไปแล้วมันนอนเจ็บเลยนะ
มีความยังไงนะ
บ่มักมานอนงามเลย
ฝูงบินต่ำบ่มีเนาะมันบินมาเอาเห็นบินมาจอมไปแล้ว เอาพูดกับบินผ่านปั๊บเลย เฮ้ยมาฮะ เสียงนกเลย ห้องดังนะอยู่ในอันนี้แฮงคักนะฮะ <laughs> มันดูดเข้าไป เสียงนี่ปิ๊ดแป๊ดปิ๊ดแป๊ดเลย กินแต่สุกเอาแบบอะ <laughs> กินได้รัว เนื้องามมากเลยเนาะแทบจะบ่มีเอ็นเลย นะ เอ้อ กินไปนะ เอา กินไปกินไปเบิ่ง ยังไง อยู่บ้านก็จะกินยังไงเนาะ เดิมเตรียมแต่งตัวที่มาอะไรกันเนี่ย ซื้อผู้อื่นกิน4-5 แสนเนาะ <laughs> ยามห่อข้าวอันนี้กินตัวเอง แสนหนึ่ง ประเภทนี้ บุญเดือนสี่ซื้อแขกคนกินครับ
เดี๋ยวของแสนเดียวบ่แพง หืมคือเดี๋ยวของกินแสนเดียวบ่แพง
เนื้องามมีว่าแดงคือเนี่ย แดงแบบ
ออกเลย
แป๊บ ยังว่า ไขมัน
อันนี้เสีย
ราคา
อืม ราคาแซ่บ
เนาะ
หอม
มันต้องลวก ลวกมันกิน มาลามใส่เลย
มากินอะไร
กินกิน
ไม่อยากจะได้สิ เราก็ทำมันยังไงบอก
บุญบ้านพี่น้องบุญบ้าน
ก็เลย มันตับตัวนี้สุกบ่ดอก
อืมครับ
นกกินคือฮ้องดังว่ะ นั่นก็จิกไปยิงปากมันเด้ แป๊ดเป็นแป๊ดเป็นแป๊ดอยู่ เจ้าได้ยินใจเลยนะ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวลาวสีนู อินดี้เด้อพี่น้อง มื้อละคนสองคนก็ดีใจ คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย ใกล้สิเบิดแล้ว อ่ะ คำสุดท้าย เอ้า ผักใส่น้ำดิ เอาพริกใส่น้ำดิ คำสุดท้าย เอ้า เอาลูกโดดนำ ลูกโดดนำ เอ้ย นี่คำสุดท้ายพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ดู เบิดลูกเลย ไปบีแบบนั้น มันบ่เล่นใส่ส่ำนะฮะ เอ้ย นี่จังหวะทาปากแล้วเดี๋ยวไปตัดสโลว์จังหวะพี่น้อง อ่ะ ไปพี่น้อง